คือการบูชา การบูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ เรามีความเลื่อมใสใน พระรัตนตรัยนี้ เราก็จึง ยินดีในการทำบุญ ถ้าหากว่าเราไม่เลื่อมใส ในคุณแก้วสามประการนี้แล้ว ไม่มีใครหรอกจะสละเวลา มาจำศีลฟังธรรม แล้ว ก็ไม่มีใคร ที่จะสละบ้านเรือน ออกมาบวชเป็นพระภิกษุสามเณร ปฏิบัติตามพระวินัย คือว่าสำรวมระวัง ไม่ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติห้ามไว้แล้ว แล้วพยายามทำตาม ข้อที่พระองค์ทรงพระอนุญาต แม้จะยากลำบากอย่างไรก็ไม่ว่า สู้ทนเอา ทั้งนี้ก็เพราะความเลื่อมใสนั่นนะเป็นมูลเหตุนะ แม้ทายกทายิกาก็เหมือนกัน การที่เราจะได้สละกิจบ้านการเรือน มาฟังธรรมมาจำศีล อุโบสถก็ดีหรือจำศีลห้าก็ดี หมู่นี้นี่ก็โดยอาศัยที่เรามีความเชื่อเลื่อมใส ในคุณทั้งสามประการนั้นเอง โดยที่มองเห็นว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ เป็นนิยานิกธรรมนำผู้ปฏิบัติตาม ให้พ้นทุกข์ภัยไปได้จริงๆ เช่นอย่างที่พระองค์เจ้าทรงตรัสภาษิตไว้ ยืนยันว่า สุขโขปุญญัสสะอุจจโยอย่างนี้นะ การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข ทุกโขปาปัสสะอุจจโย การสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ ดังนี้ ตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติ เอาชนะ ตัณหาได้ ทุกข์ทั้งหลายก็ย่อมดับไปหมด อันนี้เป็นพุทธภาษิต เพราะฉะนั้น ขอให้พากันน้อมนำไปตรีตรอง แสดงว่า บรรดาความทุกข์ทั้งหลายนั่น มันมีตัณหาเป็นมูลเหตุ อย่าไปเพ่งเล็งไปอย่างอื่นเลย ตัณหานี่แหละเป็นมูลเหตุให้เกิดทุกข์นานาประการ ตัณหาความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆอยู่ในโลกอันนี้นะ อันนี้แหละเป็นมูลเหตุ อันสำคัญนะ ลองคิดลองตรองดูให้ดี ทั้งคฤหัสถ์ทั้งนักบวช ถ้าผู้ไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนจริงๆ ก็ตกเป็นทาสแห่งตัณหานี่ มา มากมายหลายล้นคนเกิดมาในโลกนี้นะ มีน้อยคนที่จะเอาชนะตัณหานี่ได้ บัดนี้เมื่อเรามาได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังกล่าวมานี้แล้วว่าตัณหามันเป็นมูลเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนี้ เราก็มามาภาคเพียรพยายามละตัณหากันนี่แหละ ให้มันน้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ ถ้าพูดถึงตัณหาของผู้ครองเรือน อันนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรง แบ่งตัณหาไว้เป็นสองประเภท ตัณหาความ อยาก ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันไม่เป็นบาปเป็นโทษก็มีอยู่อีกประเภทหนึ่ง ตัณหา ความอยากในรูปเป็นต้น ที่เป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษก็มีอยู่อีกประเภทหนึ่ง อันนี้ควรพากันคิดกันตรองให้ดี สำหรับผู้ครองเรือนแล้ว ก็แสดงว่า ก็ยังมีตัณหาอยู่ในใจ จึงได้ครองเรือน ก็ไม่ว่า พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บังคับให้คนทิ้งเรือนทั้งหมด ครองเรือน แต่ต้องครองธรรมด้วย ถ้าไปครองแต่เรือนไม่มีธรรมะ อยู่ในใจ มันก็ ความประพฤติก็จะต้องเป็นไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม นั่นแหละ เพราะว่าอวิชชาตัณหานี่ ส่วนมากมันก็ จูงใจของคนให้ ดิ้นไปในทางต่ำทางที่เป็นบาปเป็นกรรมนั่นนะ มีแต่จูงใจคนให้เกาะให้คล้องอยู่ในโลกนี้ พูดถึงเรื่องอวิชชาตัณหาแล้ว มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามแหละจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม ก็ขอให้พากันเห็นโทษของตัณหาเหล่านี้ คือมันล่อลวงจิตใจของคนที่ไม่มีปัญญาให้คล้องอยู่ในทุกข์ ทำไมจึงไม่มองเห็นโทษของมันบ้างเล่า เลยจะสำคัญว่าแต่ตัณหานี่มัน เป็นของดีมีรสอร่อย ฝ่ายเดียว โทษมันมองไม่เห็นเลย อย่างนี้นี่ไม่สมควรเลย ทางที่ดีแท้ๆแล้วต้อง ต้องมองให้เห็นทั้งโทษของมันและทั้งคุณของมัน อย่างนี้นั่นถูกต้อง โทษของตัณหา ซึ่งมีอวิชชาเป็นคู่กัน อันนี้มันจะนำให้ไปทำบาป ทำให้คนเรานั้นละเว้นจากบาปไม่ได้เพราะไม่รู้นี่ ไม่รู้หนทางเว้นจากบาป เนื่องจากว่าอวิชชาเนี่ยมันครอบงำจิตใจ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีปัญญาที่จะหลีกเลี่ยงจากบาปได้ คนเกิดมาแล้วนะส่วนมากนะ ก็ไม่รู้เช่นอย่างว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพวกนี้นะ คนมีฐานะดีสมควรจะเว้น จากการฆ่าสัตว์อย่างนี้ ได้อยู่ แต่ว่าเนื่องจากไม่รู้ ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวร ก็ยังไปฆ่าสัตว์อยู่ อย่างนี้นะนี่แหละความไม่รู้นะ แต่สมมติว่าผู้มีฐานะเช่นนั้นนะ หากเรียนรู้ บาปบุญคุณโทษนี่โดยแจ่มแจ้งแล้ว ผู้นั้นจะเว้นจากบาปได้เลย ไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว ไม่ไปฉ้อไปโกงไปหลอกลวงเอาของใครไปลักเอาของใคร เพราะว่าของตนมีอยู่นี่นั่นแหละ ตนถือสันตุฏฐีตามมีตามได้ ตนมีเท่าไหร่ก็ยินดีบริโภคอยู่เท่านั้น แล้วทำการค้าขายก็ ทำการซื่อสัตย์สุจริตต่อลูกค้า ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้า เพราะว่าเห็นว่าถ้าไปเอารัดเอาเปรียบลูกค้าอย่างนั้นเป็นเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวร มันรู้อย่างนี้นะ พ่อค้าคนนั้นก็ ไม่ได้พบกับบาป ไม่ได้สั่งสมบาป เพราะว่าไม่เห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว ต้องเห็นว่าการทำการค้าถ้าไปทำไปด้วยความโลภ ไปหลอกลวงฉ้อโกงผู้อื่น ให้เขาเสียทรัพย์เสียสินมากมาย ให้ตนร่ำรวยขึ้นอย่างนี้นะ มันเป็นบาปเป็นโทษ พ่อค้าคนใดเรียนรู้ เหตุผลของการกระทำไม่ดีดังกล่าวมานี้แล้ว พ่อค้าเหล่านั้นก็เว้นไปได้เลย ทำการค้าโดยทางสุจริต ไม่ฉ้อไม่โกงไม่หลอกลวง ตรงไปตรงมา แม้ชาวนาชาวสวนก็เหมือนกัน หมายความว่า ผู้ใดจะทำการงานการเลี้ยงชีพอย่างไร เรายึดถือเอาศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ เป็นเครื่องดำเนิน เรียกว่าเราดำเนินอยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้านี้ ความประพฤติหรือการแสวงหา ต่างๆดังกล่าวมานั้น ไม่ไม่ให้ออกนอกศีลนอกธรรม แต่ว่าคนส่วนมาก พอพูดอย่างนี้นี่มันจะปฏิเสธอยู่ในใจเลยแหละ บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้ว เป็นอย่างนั้นละส่วนมากเลย อันนั้นท่านเรียกว่าตีตนตายก่อนไข้ พอเป็นไข้ลงอย่างนี้ ญาติญาติบอกว่าจะไปเอาหมอมารักษานะ คนไข้เราไม่ต้องไม่ต้อง ฉันจะตายอยู่แล้ว เอาละให้มันตายไปซะ นี่อุปมานี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อมีผู้มาแนะนำให้รู้ว่า ไอ้อย่างนี้นะมันควรละควรเว้น ถ้าขืนไม่ละแล้วจะต้องได้รับทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าเป็นผลอย่างนี้ มันจำเป็น ละไม่ได้ทุกข์ก็จำยอมแหละ อืม เพราะว่ามันจำเป็นนี่ เอาแต่เรื่องจำเป็นเข้ามาว่ากันเลยคนส่วนมากนะ ที่ใช้สำนวนอย่างนี้นะแสดงว่าขาดปัญญา ไม่คิดว่าจะมีอุบายปัญญา หาทางแก้ไข ถอนตนออกจากบาปจากโทษต่างๆเหล่านั้นไม่คิดเลยนะคนส่วนมากไปอย่างนั้น มีแต่ยอมแพ้ต่อกิเลสบาปธรรมไปเลย อันนี้น่าทุเรศจริงๆทั้งที่ว่า เราปฏิญญาณตนว่าเป็นพุทธมามกะ เป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกจริงๆแล้ววันนี้พระพุทธเจ้านั้นทรงสอนให้คนเราละบาปทีนี้ ทรงสอนให้บำเพ็ญบุญกุศล ทรงสอนให้ ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต อันอันคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ที่พระองค์ทรงพระเมตตากรุณาต่อสัตว์โลก คือไม่ประสงค์อยากจะให้สัตว์โลกนั้น ได้ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าต่อไป จุดประสงค์ที่พระองค์สร้างบารมีมา ตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมหากัป มาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่ ก็มีพระประสงค์อย่างนี้เองเนี่ย พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์มีพระปัญญาปรีชาเฉลียวฉลาดมาก หาอุบายต่างๆมาแนะนำสั่งสอนคน เพื่อให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษนี่แหละ เพื่อให้คนได้ละบาปแล้วบำเพ็ญบุญ ให้เกิดมีขึ้นในตนของตน อันนี้เป็นจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลย แล้วทรงสั่งสอนสูงไปกว่านั้น ก็ทรงสั่งสอนให้รู้จักอุบายชำระ กิเลสอันมันหุ้มห่อจิตใจอยู่นี่ให้มันหมดให้มันสิ้นไป จากดวงจิตนี่ ทีนี้ผู้ที่จะมาชำระกิเลส อันอย่างกลางหรืออย่างละเอียด ให้หมดสิ้นไปจากจิตนี้ได้ มันก็ต้องละกิเลสส่วนหยาบๆนั้นมาก่อน กิเลสส่วนหยาบที่มันพาให้ทำบาปทำกรรมมีฆ่าสัตว์เป็นต้นนั่นนะ นั่นแหละเรียกว่ากิเลสอย่างหยาบ ก็ต้องละกิเลสหยาบๆอันนั้นก่อน เมื่อละกิเลสอย่างหยาบนั้นได้แล้ว ก็แสดงว่าไม่ได้ทำบาป เมื่อไม่ได้ทำบาปแล้ววันนี้ก็ มาปฏิบัติอบรมกายวาจาใจ ให้เข้าถึงความสงบมันก็ทำความสงบได้ เพราะเหตุว่า มันไม่มีบาปมารบกวนจิตใจ เช่นน้อมใจลงสู่ความสงบ บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไป บาปไม่มารบกวนจิตก็ไม่เผลอจากพุทโธ สติก็แก่กล้า ประคองจิตให้นึกพุทโธ ต่อติดติดต่อต่อกันไปเรื่อยไป เมื่อจิตนั้นนึกพุทโธติดต่อกันไปนานเข้านานเข้า จิตนี้มันก็ค่อยสงบลงโดยลำดับเท่านั้นเองนะ พุทโธคุณเนี่ย จะตะล่อมจิตนี้ให้สงบลงไปโดยลำดับ หรือถ้าหากว่า ไม่บริกรรมพุทโธอย่างนั้น เราจะมาเพ่งกำหนดรู้แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้ มันก็จะกำหนดรู้อยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านี้แหละ เพราะมันไม่มีบาปมา ฉุดคล้าให้คิดไปทางอื่น มันไม่มีบาปมาแทรกแซง ดังนั้น จึงมีสติยับยั้งใจให้ กำหนดรู้แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้ เมื่อมันไม่มีบาปมาแทรกแซงอย่างนั้น ใจนี่มันก็รวมลงทีละน้อยละน้อยลงไปแหละ อืม มันเป็นอย่างนั้น มันค่อย จมดิ่งลงไปสู่ฐานเดิมของมัน ไอ้ที่มันไม่สงบนี่มันฟูขึ้นมาคอยรับอารมณ์อยู่นะ ให้สังเกตดู มันฟูขึ้นมาคอยรับอารมณ์ มาแต่ภายนอก เช่นรูปมากระทบตาเสียงมากระทบหูเป็นต้นเหล่านี้นะ ใจมันจะยอมรับรู้อารมณ์เหล่านั้นทันทีเลย รับรู้แล้วก็วิตกวิจารไปตามรูปตามเสียงปนั้นไป ยินดียินร้ายไปตามรูปตามเสียงเหล่านั้น เนี่ยธรรมดาจิตใจที่มันไม่สงบนะ มันฟูขึ้นมาคอยรับอารมณ์ ดังกล่าวมานั่นน่ะ อยู่เสมอเสมอไป ดังนั้นแหละคนเรามันถึงหาความสบายไม่ได้เลย ห้ามจิตก็ไม่ได้ ห้ามไม่ให้มันคิดก็ไม่ฟัง มันจะไปห้ามได้ยังไงเพราะว่า เราไม่ได้ทำให้ใจสงบลงสักที มีแต่ปล่อยให้มันลอยนวลไปตามอารมณ์ต่างๆอยู่นั่น เช่นนี้ แล้วเราจะไปห้ามมันกึกกักให้มันหยุดนิ่งไปเลยนี่มันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงแสดงนับตั้งแต่ขั้นต้นนี้ไปถึงขั้นกลางและก็ขั้นสูง เป็นขั้นๆไปอย่างนี้นะ ถ้าจะอุปมาเหมือนอย่างบุคคลทำลายต้นไม้ต้นหนึ่งอย่างเนี้ย ต้นไม้ต้นนั้นมันใหญ่รากมันลึกรากมันหลายซะด้วย อย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ ทำยังไง ก็ต้องตัดก้านลานกิ่งมันลงก่อนแหละ ถ้าหากว่าจะไปโค่นต้นมันทีเดียวเลยอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะหักทับอะไรต่ออะไรลงไป เสียหายมากมาย ก็ขึ้นตัดก้านรานกิ่งมันลง ให้มันเหลือแต่ต้นมัน แบบนี้นะ การตัดก้านลานกิ่งของมันลงไปเหลือแต่ต้นนั่นนั่นแหละได้แก่การรักษาศีล การไม่ทำบาปเว้นจากบาปต่างๆตัดความโลภความโกรธความหลงอันหยาบช้าลามก จะดลบันดาลให้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนต่างๆหมดนี้นะ ตัดกิเลสสามกองนี้ออกหมด กิเลสสามกองที่จะพาให้ไปทำบาปเหล่านี้ เหมือนเราตัดกิ่งไม้ออกจากต้นของมันนะ อย่างนั้นแหละ เมื่อตัดมันออกหมดแล้วมันยังแต่ต้นของมัน บัดนี้ทำยังไงอ่ะ ก็หาจอบหาเสียมมา หาขวานมา ให้พร้อมแล้วก็ ขุดลงไปเจอรากไหนก็ตัดรากนั้นไป ตัดรากฝอยเข้าไป โดยลำดับ อันนี้เปรียบได้กับการทำความเพียร เพื่อทำใจให้สงบ ละนิวรณ์ห้า ออกไปโดยลำดับ นั่นแหละ แม้ว่าบุคคลจะมีศีล จะละความโลภโกรธหลงอันนั้นส่วนหยาบอันนั้นออกไปแล้ว แต่ความรักความชังความอะไรต่างๆมันยังมีอยู่ในใจ ความขี้เกียจขี้คลานหมดนี่มี ง่วงเหงาหาวนอน ความฟุ้งซ่านของจิตใจหมดนี่ยังมีอยู่ แต่มันไม่ถึงกับไปทำบาปทางกายวาจาเพียงแต่คิดฟุ้งไปเฉยๆ ความสงสัยลังเลเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องนรกสวรรค์พระนิพพานอะไรพวกนี้ยังมีอยู่ในใจนะ เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นจึงต้องมาเพียรพยายามระงับอารมณ์เหล่านี้ ให้ดับออกไปจากจิตใจ เพียรระงับความรัก ความห่วงความอาลัย ในของที่ตนรักตนใคร่ อย่าไปวิตกวิจารไปกับ สิ่งที่ เคยรักเคยหวงแหนมาแต่ก่อน นั้น อย่าไปวิตกวิจารไปในบุคคลหรือว่า สัตว์ที่ตนเคยเกลียดเคยชังมาแต่ก่อน ห้ามห้ามคิด วันนี้นะถึงถึงบทนี้แล้วนะ ถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ แล้วก็ เมื่อนั่งทำความเพียรอยู่นี่ห้ามง่วงเหงาหาวนอน ทำยังไงมันจะไม่ง่วงก็เอาแหละหาทางแก้ไขมันลงไป แล้วก็ห้ามจิตคิดฟุ้งซ่านไปทางอื่น เพราะว่าเราเพ่งอยู่ในปัจจุบันนี่ การเพ่งนี่ได้แก่การสะกดจิตนั่นเองแหละ เรียกว่าใช้อำนาจก็ว่าได้การเพ่งนี่นะ เช่นเพ่งลมหายใจเข้าออกอันนี้นะ เอาจิตมันดิ้นอยากจะคิดไปก็สะกดมันไว้ ไม่ให้คิด นี่ใช้อำนาจเอาเลยแบบนี้นะ ไม่ต้องอ่อนไหวไปตามมัน เมื่อเราอดทนเพ่งอยู่นั้นสะกดจิตไว้ด้วยสติด้วยขันติความอดทน สะกดจิตให้ดูให้รู้แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่เท่านั้น มันจะยากลำบากมันจะเกิดทุกขเวทนาก็ไม่หวั่นไหว สู้มัน นี่มันต้องอย่างนี้นะการปฏิบัติทางจิตใจนะจะไปทำอ่อนแอไม่ได้ เมื่อทำอ่อนแอแล้วจิตไม่มีทางมันจะรวมลงเป็นหนึ่งอ่ะไม่มีละ ความสงสัยลังเลต่างๆหมดเนี่ย มันก็ต้องเตือนตนเข้าไปอ่ะ เราไม่ต้องสงสัยหรอก คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เราได้ยินได้ฟังมาแล้ว บาปก็อยู่ที่ใจนี่แหละบุญก็อยู่ที่ใจนี่ ถ้าใจมันคิดโลภคิดโกรธคิดหลงอยู่นี่แหละ มันสร้างมันกำลังสร้าง เหตุแห่งบาปขึ้นมา มันกำลังสร้างตัวบาปขึ้นมา นี่จะไปสงสัยอะไรเรื่องบาปล่ะ วันนี้บุญกุศลน่ะเรื่องบุญน่ะ ก็มองดูจิตตัวเองเนี่ยมันไม่โลภอยากได้อะไรของใครแล้ว ยินดีใช้สอยแต่ของตัวเองเท่าที่มีอยู่เท่านั้น แล้วมองดูจิตตัวเองในขณะนี้ไม่โกรธใครอะไม่เกลียดใครเลย ไม่ผูกใจเจ็บกับใครอะ แล้วมองดูจิตของตนในขณะนี้ ตนไม่ได้เชื่อลัทธิอะไรงมงาย ที่เขา มีอุบายชักชวนให้ไปนับถือลัทธิอะไรต่ออะไรต่างๆหมดนั้นในโลกนี้ เราเราไม่หลง เรามองไม่เห็นเลยว่าลัทธิใดจะประเสริฐเท่า พระพุทธศาสนานี่ไม่มี แล้วไอ้ อุบายที่จะ กำจัดเหตุแห่งความทุกข์เพื่อให้ได้บรรลุความสุขสุขอันเป็นแก่นสารอย่างนี้นะ ไม่มีคำสอนใดในโลก ที่จะเทียบเท่ากับคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ไม่มี เพราะว่าลัทธิอื่นนั่น เขาถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกนู่นมาดลบันดาลให้คนเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไรต่ออะไร อย่างนี้ กรรมวิธีเขาก็ ทำพิธีบวงสรวงอ้อนวอน หรือว่าเสกคาถาเป่า หรือว่าขับไล่ ด้วยการ ลงผีกัน ด้วยการ สาธยายเวทมนต์กลคาถา ขับไล่ผีสางคางแดงที่สิงสถิตอยู่ในตัวคน ขับไล่เสนียดจันไร ที่มาทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหมดนี้นะ แต่โบราณโบราณทำกันมาพอแรงแล้วไม่เห็นว่ามันพ้นทุกข์อะไรไปได้ ไม่เห็นว่าพ้นตายอ่ะ คนเหล่านั้นนะ มัน ถึงจะเสกมนต์กลคาถาอย่างไรมันก็ไม่ฟังมันก็ตายอยู่ได้นี่แหละ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี้จึงชื่อว่าเป็นสัจธรรมนั่นแหละ เป็นธรรมของจริงแท้ๆ พระองค์ไม่รับรองว่าจะช่วยชีวิตของใคร ไม่ให้แก่เจ็บตายนี่พระองค์ไม่รับรองนี่ แถมยังพระองค์ก็ยังสอนให้รู้เท่า ว่าคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตายหลีกไม่พ้น ต้องทำความรู้เท่าอย่าไปทุกข์ไปโศก กับความแก่ความเจ็บความตายนี่ ถ้าไม่อยาก แก่เจ็บตาย ก็อย่าเกิดมาอีก อย่าเกิดมามีรูปมีนามอันนี้อีกต่อไป เอาทำอย่างไรถึงจะไม่ได้เกิดมาอีกละตัณหาความอยากโดยประการทั้งปวง ให้หมดไปจากดวงจิตนี้ซะ นี่พูดกันอย่างง่ายๆอย่าไปอยากได้อะไรในโลกอันนี้นะ เพียรละให้มันหมด เมื่อความอยากมันดับไปแล้วใจมันก็สงบมันก็รวมลงอ่ะ เป็นหนึ่งอยู่ภายใน ไม่หิวไม่โหยไม่อยากได้อะไรอ่ะ ทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าไปแล้ว แน่นอนแหละ หากว่า อริยมรรคอันนี้มันรวมกำลังกัน แก่กล้าเต็มที่แล้วมันก็ถอนรากของความอยากนี้ออกหมดไปเลย เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ต้องได้เกิดมาเป็นมีรูปมีนามอันนี้อีกแล้วก็ไม่ต้องแก่เจ็บตายต่อไปอีก นี่นะคำสอนของพระพุทธเจ้านะมีเหตุผลเพียงพออย่างนี้ บางคนมาเสียดายเกิดอีกนี่แหละมันยากอยู่กับความอยากอันนี้แหละ พอเกิดมาพบความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ติดใจพอใจ เอ้าตายไปแล้วขอให้ได้เกิดมาอีกเพราะว่า ทำบุญกุศลอะไรลงไปแล้วก็ ขอให้ได้เกิดมาอีก มาเสวยผลบุญนี้อีก นี่เป็นอย่างนี้คนผู้ยังห่วงตัณหาอยู่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้คนเราห่วงตัณหา ก็เมื่อบุคคลมาละขันธ์ห้านี้ปรงวางขันธ์ห้านี้ได้ ละความอยาก เกิดเป็นอะไรต่ออะไรได้หมดสิ้นลงไปแล้ว บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานแล้ว ก็มีความสุขอันยอดเยี่ยม เป็นความสุขอันมั่นคงถาวร ความสุขที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ความสุขในโลกทั้งสามนี่มันเปลี่ยนแปลงได้ มันเป็นสุขไปชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อหมดเหตุปัจจัยคือบุญกุศลแล้ว มันก็เคลื่อนที่ไปหาความสุขในภพในชาติใหม่ต่อไปอีก เอ่อเป็นอยู่อย่างนี้นะในโลกสันนิวาตอันนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่าความสุขในโลกนี้ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอะไรอ่ะ แล้วจะห่วงมันอะไรนักหนา นี่ขอให้พากันคิดไตร่ตรองให้ดี แล้วพยายามบำเพ็ญจิตตภาวนาให้สงบระงับปลงสังขารดังกล่าวมานี้ลงไป แล้วเราจะได้พบกับความสุขอันเป็นแก่นสาร ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้